อีพีที่ห้าชยยสันนกตาพุทธเชตาวามารังสาวาหานังตะตุสาัจจาะพระวังสักรสสงเยปิวิงสุนลาสภาตันหัน กาลาทะโยพุทธาอัทถวิสตินายกาสะเพปติทิตาไมห่างมัดตะเกเตมุนิสาลาสีเซปติทิโกไมห่างพุทธธรรมโมทวิโลจะเนสังโคปติทิโตไมห่างอุรุสัป,ปานุคุนากาโล อาทะเยเมอานุรุโรตโทซาลิปุโตจัทธคีเนโกทัญโยปาติคาคาสมิงโมคาลาโนจาวะกาเลมะเกทักคีเนสาวะเนไมหังอาสุงอานัตาลาหูโลกัสสโปจามหานโามอุภาสุงมา วามาโซตาเกเกสะโกปิทีธา,าสักสมิงสุริโยวาปะพังวาโลนิสินโนส,สิลิซัมปันโนโซพิโตมุนิปุงคาโวกุมาลากาสะโปเทโรมาเฮสิจิตตาวาทะโกโซไมหัง วาทานนจิตนิจังปฏิทาสิกุณากาโ a <c oughs> ปุนโนังคุลีมาโลจัอุปาลีนันทสิวะลีเทลาปัญจาอิเมชาตาลาเตติลากาม,ามาเซสา สีติมหาเทลาวิชาวิชิตาชินาสาลาวากาเอเตสีมหาเทลาชิตาวันโตชุดนิ <c oughs> ชินาสาลาชาลันตาสิลาเตเชนาอังคามังเคสุสันติตา <c oughs> ลาตานังปุริโตอาสิทากีเนเมตาสุตตาตังทาคัดคังปัชโกอาสะอาสิวามีอังคุลิมะละกังขันตามูปลาปาลินตันจะอาตานาติยาสุตตาคังอากาเซ ชาธานังอาสิเสสาปะลาปะกายละสันทิตาชินานานาวาลสั้งปุตตะกับสัพตับปากาละลังกาตาวาตาปิตาท่สั้นชาตาพาหิราชตุปัตถวะ อาเซซาวินายังพันยันตุอนันตชินาเตชะสาวาสโตเมสกิเจสัทาสัมพุทธาปัญชาเลชินาปัญชลามัตชัมหิวิหารันตังมหิตาเล สัทธา,าเลนตุมังสัพเพตเมหาปุริสาภาวะอิเจวะมันโตสุขุโตสุลักโคชินานุภาเวนะชุติปททัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตาราโยสัตธรรม,มานุสา ภาวะปา,าริโตปาริโตจารามิชินาบัญชาเลพ <c oughs> าหุงสามสาสัมพินิมิตาสาวุทันตังคีเมขาลังอุทาตะาโคลาชาเซนามารังธานาะทิธรรมวิทินาชุติ ชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยะมังคะลานิมาลาติเลกะมะพิยุปติตะสัพพะละติงโคลัมปะนาละวะกะมะขะมะทักทะ ยาขังขันติสุนันตาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสะภาวะตุเตชายามังขาลานีนาลาคีลิงชะคาชาวลังอาติมาตาภูวังทาวะคขีจากกมะศานีวา สุทาลุนันตังเมตํัผู้เซกาวิธินาชิตาวามุนินโตตันเตชะซาภาวุตุเตชายามังคารานิอุขิตาคขาขามาติหาทาทุสาลุนันตังทาวันติโยชาณะปะทักคิริมาลาวันตังอิทธิ พิส <c oughs> ัางขาตาโมโนชิตาวามุนินโตดันเตชะสาภาวะโตเตชยมังคาลานิกาตาวนากาตามูทาลังอิวาคาัพินิยาจินจายาทุกทาวะจานัง สนะกายามะเชสันเตนาโซมา <c oughs> วิชินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยามังขาลานิสัจจังวิหายามาติสัจกวาทเตตุงวาทาพิโลปิตามังอาทิก อันทภูตังปัญญาปัธิปัชริโตชิตาวามุนินโทตันเตชะซาภาวตุเตชยมังคลานินันโทปานันท่าภูตคาชังวิทุทังมาหิติงปุตเตนะเทระชุ คาเชนารรมายันโตอิทูปเทสาวิธินาชิตาวามุนินโตตันเตชะซาพาวตุเตชัยกมังฆาลานิทุกขาหาทิฏถิพุทชาเคนาสุทัาทาหัดทั้งพมมังวิสุทธิชุติมี ทิภก,กาพิธานังยานาะเทนาวิทีนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชะยมังคารณิเอเตปิพุทธชามมยะพุทธชามังคาราอัทฐาทาโยวาจโนทินาทิน นีสัลเตมตันตีหิตวะหิตาวานาเนกาวิธิวิธานิจุปาทาวานิโมขังสุขังอาทิกฆาเมยาวะนโลสปัญโยมหา กาลุโนนาโทหิตยาสพะปานินางปูเลตวาปาลมีสัพะปัตโตสัมภพมิมุตตานังเอเตนาสัตาวเชนาหุนตุเตชยมังคะลังชัยัน โตโพธิยามูเลสกยนานังนันทิวัฒโนเอวังตาวังวิชโยโหหิชยสุมมยมะคาเลอาปาลาชิตาปันลังเกสิเซปทาทวิโพคาเลอภิเกเกอภิเซเ,เกสพัพาทะ สัพพะพุทธานังอปะคัตปัตโตปะโมทติสุนักขันตังสุมังคะลังสุปะตังสุหูทัตังสุขโนมุสุมุหูโตจา,มมาจาริสุยิทั้งพรมมะจาริสุ ป่ท่าขีนังกายกรรม,มังวาจากรรม,มังป่ท่าขีนังป่ท่าขีนังมโนกรรม,มังปะนิทีเตป่ท่าขีนาป่ท่าขีนานิกตาตวานาภาลาพันตัเทป่ท่าขีเนภาวะตุสัพพามังฆาลังลักขั้นตุสัพพั เทวตาสัพพุทธานุภาเวนาสทาโสติภาวนตุเตภาวนตุสัพพมังคาลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพาทานุภาเวนาสทาโสติภาวนตุเตภา ว่าตุสาภามังฆาลังลักขันตุสพะพเทวตาสาพะสั้งวะคานุภาเวนาสัทธาโสทีภพวันตุเต <c oughs> ยาเทวตาสันติวิห้าลาวาสินีทูเปคาเลโพทิคาเลสะ ຍິ່ງຕາແຮງຕາທັມມະທານະເນນາພະວັນເຕປຸຊິຕາໂສທິ່ງກະໂລເຕທາ વિ ຫະລາທັນທະເລກເທລາຈາມັດຊານະວະກາຈະພິກະວສາລມິກາທາ นาปฏิอุปัสสา,าขามาจเทสานิขามาจอิสราปปาปปนาภูตาสุริสุขิตาภาวนตุเตชาลาผู้ชาเยปีจานทาสัมภาวะสังเสชาท,าทา,ทาตาอาทาโวปตาติกา นิ่ยานิกังธรรมวาลังปฏติกะจะเตสะเพปีทุขะสากาลนตูสร้างขายังท่านตูจิลังสะทางธรรมโมธรรมมาทาาจัปุคาลาสร้างโคโหนตูสัมโมสามโคว่าอาทยา จะหิตยายาจะอัมเหลาคาตูสัมพุทธมโมสพเพปิธรรม,มะจาริโนวุติงสัมปาปุเยยามะธรรมเมอริยาปเวทิเตสัม <c oughs> ปะสันนาฮุนตูสะเพปินาโน พุทธาสาสเนธัมมาธาลังปะเวชันตโตกาเลเทโวปวาวัสตุอุทิภาวายาสตานางสมิติงเงตุเมธานิงมาตาปิตาจาัตาละลาชังอินิจังลักขันติพุตตะกังเอวงังธรรมเมนาลาชาโน มาช่างลักขั้นตุสัพพธา